พุทธังคือแสงที่นำทางในยามมืดมนและอ้างว้างว้าง เสียงธรรมมันดังกลางกลางใจ ช่วยนำไปสู่แสงสว่าง ดวงจิตที่หลงในความลวงทาง ธรรมะช่วยลบความเศร้าสู่สวง ยึดมั่นในทางที่ถูกต้องพุทธังคือเพื่อนในทุกห่วง พุทธังสรณังคัจฉามิแสงธรรมที่ไม่มีวันจางหาย นำทางสู่ความสงบในใจในโลกที่วุ่นวาย
โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
ตังสเมตาปะทัน ตา อวิคิตจิตตาปริตังพนัน ตุ สักเคกาเมจรุเปคิริสิขรตเต จันดลิเควิมา เน อีเประเตจะคาเมตรุวนะกหะเน เคหวัตุมหิเคเต
เตนิทานโมมหาสังฆาสาปิเวสุทธเสลเจติโนนะโมโอมาตยาราตาสรตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาเตตาสตาสวัตุตยาสปินะโม เมสรนังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังยังเกณจิรัตนังโลเก วิชติวิวิธังปุถุรัตนังพุทธสมังนาทิตสมาโสทิภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกเวชติวิวิธังปุถุรัตนังธรรมสมังนาทิตสมาโสทิภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกเวชติวิวิธังปุถุรัตนังสังฆสมังนาทิตสมาโสทิภวันตุเต
เกนัง
ปุราณังนว สัทธาโสทิภวันตุเต
สวัสดีครับ แล้วไปไหน
ตัวโกตัวโก ตัวโกอ่ะ
โลโก้
มามา
ไม่เป็นไรหรอก
ฮะ เหมือนกันแหละเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
จะมีธูปเทียนด้วยป่ะแปะมันต้องมีธูปเทียนด้วยข้างหลังข้างหลัง
ไม่เหมือน นะ
มันต้องมีธูปเทียนวางด้วย
เทียนเทียน
ไปเลยไปข้างหลังเลยต่อข้างหลังเลย เนี่ยอาโกมาแล้ว เออน่ะจับไว้ ยืนข้างหลังก็ได้ อย่าเหยียบขาอย่างเดียว
แต่แต่กันมาแล้วกันแต่กันมา
เข้าไป เนี่ยเหยียบจับเงี้ย ยืนไม่ลงเลย
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากันเตวะ
อัมหากันเตวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนัญจา
อาทีนัญจา
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังปัมมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทา
<laughs> มีทวงด้วยนะ
หลังหลอก
<laughs>
เนี่ยนะกงนะกงเมียไงก็เอามา
หลวงตา
เก็บไว้คนเดียว
อายุ เก้าสิบห้า ปี